ก่อนที่เราจะเข้าสู่กิจกรรมคุณครูจอยกล่าวสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะผู้ปกครองทุกท่านเลย แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ การทดลองสัปดาห์หนูน้อยวิทยาศาสตร์ วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างเกี่ยวกับการทดลอง ชื่อกิจกรรมว่า ข้าวมหัศจรรย์ ข้าวสารมหัศจรรย์นะคะ นอกจากประโยชน์ของข้าวสารที่เรามาใช้ในการรับประทานอาหารหุงปรุงการผ่านความร้อน เป็นข้าวสวยร้อนๆรับประทานมีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วข้าวสารยังมีความมหัศจรรย์อีกหนึ่งอย่าง เด็กๆทราบแล้ว ว่ามีประโยชน์มากมาย ก่อนที่เราจะเข้าสู่การทดลองครูจอยเลยนึกถึงเพลงเพลงหนึ่ง ซึ่งเพลงเพลงนี้มีชื่อเพลงว่า ตอกตะปูป๊อกป๊อก เอ๊ะ ตอกตะปูป๊อกป๊อกเนี่ยทำไมชื่อเขาแปลกจังเลยครูจอยคะ นอกจากชื่อที่เขาแปลกๆแล้วเขายังมีท่าเต้นโอเคนะคะ1 2 3ตอกตะปูป๊อกป๊อกตอกตะปูป๊อกป๊อกตอกดีๆอย่างนิ้วถลอกตอกดีๆระวังนิ้วถลอกลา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  ลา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  ตอกตะปูป๊อกป๊อกตอกตะปูป๊อกป๊อกตอกดีๆระวังนิ้วถลอกตอกดีๆระวังนิ้วถลอกลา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  ลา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 ต่อไปท่าที่สามตักของเราค่ะตักของเราเตรียมตัว ตอกตะปูป๊อกป๊อกตอกตะปูป๊อกป๊อกตอกดีๆระวังนิ้วถลอกตอกดีๆระวังนิ้วถลอกลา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  ลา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  ไม่ยากไม่ยากนะคะเพลงเพลงนี้จะเป็นเพลงฝึกเตรียมความพร้อมนะคะฝึกเตรียมความรอความพร้อมในการเข้าร่วมกิจกรรม เพราะฉะนั้นตอนนี้เด็กๆเตรียมของครบแล้วนะคะข้าวสารขวดตะเกียบช้อนนะคะข้าวสารคุณครูจอยเตรียมวันนี้ ทั้งขวดน้ำขนาดนี้เลยแล้วก็ขวดน้ำขนาดนี้ เพราะฉะนั้นคุณครูจอยเตรียม2ขวดเพื่อมาเปรียบเทียบน้ำหนักเหรอคะไม่ใช่ สนุกกว่านั้นอีกค่ะเด็กๆค่ะคุณครูจอยเตรียม2ขวดแต่ละขวดมีขนาดที่แตกต่างกัน หนูน้อยวิทยาศาสตร์จะต้องหาคำตอบนะคะคุณครูจอยก็เตรียมข้าวสารทั้งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะคะ ต่อไปแบบนี้เรียกว่าข้าวสารนะคะข้าวสาร ข้าวเจ้าหอมมะลิของเราที่เด็กๆทานนี่แหละค่ะ เอ๊ะหนูน้อยวิทยาศาสตร์การทดลองของเราการกรอกข้าวสารลงขวด จะต้องเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะ พี่กุ๋งกิ่งบอกครูจอยว่าครูจอยขาจะต้องเกิดการหกแน่ๆเลยข้าวสารครูจอยอาจจะหกนะคะคุณครูจอยก็เลยป้องกันโดยการเตรียมถาดเอาไว้ เพื่อป้องกันการที่ข้าวสารข้าวเหนียวของครูจอยเนี่ยหกออกมาข้างนอก เอ๊ะแสดงว่าหนูน้อยวิทยาศาสตร์จะต้องมีความรอบคอบป้องกันการหกของข้าวใช่ไหมคะลองคิดซิทำยังไงข้าวจะไม่หก คุณครูจอยก็เลยคิดว่าคุณครูจอยจะมีกลวยค่ะ คุณครูจอยจะหาวิธีการป้องกันไม่ให้ข้าวหกอย่างไรครูจอยจะกรอกใส่กลวย แต่ถ้าเด็กบางคนบอกว่าครูจอยขาหนูมีถาดแล้วหนูใช้ช้อนตักได้ เด็กๆก็ตักข้าวสารแล้วกรอกเลยนะคะครูจอยก็หยิบจับในข้างที่ตัวเองถนัดแล้วก็กรอกลงไปค่ะ จนเต็มขวดเลยแค่นี้ อันนี้ขวดที่หนึ่งครูจอย กรอกแบบอิสระเทลงไปตามปกติอิสระไม่ได้จัดระบบการเรียงของข้าวขวดที่สองขวดที่สองก็คือขวดที่เด็กๆเตรียมกันตอนนี้ค่ะเด็กๆบางคนบอกว่าครูจอยคะหนูมีช้อนเด็กๆก็ตัก นะคะแล้วค่อยๆ เทใส่ลงไป ในขวดนะคะ พอเทเสร็จแล้วได้อีกนิดนึงเคาะค่ะเคาะพร้อมครูจอยเลยนะคะ เคาะเบาๆนะคะ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนนี้สนุกมากเลยเด็กๆครูจอยตื่นเต้นมากเลย ตอนนี้เด็กๆเตรียมตะเกียบแล้วใช่ไหมคะ ขวดที่หนึ่งครูจอยเทข้าวเหนียวลงไปโดยที่ครูจอยไม่ได้เคาะเทตามอิสระการไหลของข้าวจากในเหยือกลงไปในขวดนะคะคุณครูจอยก็ใช้ตะเกียบนะคะเสียบลงไปค่ะลูก เสียบลงไปในขวดนะคะ เสียบลงไปในขวดแบบนี้จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะเสียบไปตรงกลางเลย แต่ขวดที่สองครูจอยทำพร้อมกับเด็กๆโดยการกรอกเช่นเดิมโดยวิธีที่แตกต่างกันการหกของข้าวก็แตกต่างกันเด็กๆช่วยกันคิดหาวิธีทำอย่างไรข้าวจะหกน้อยที่สุดทำอย่างไรจะทันต่อเวลาของเรานะคะสามทำอย่างไรข้าวสารทำเสร็จแล้วกรอกเสร็จแล้วจะต้องเคาะเบาๆแบบนี้นะคะเคาะเบาๆแบบนี้เด็กๆเตรียมตะเกียบเรียบร้อยแล้วนะคะค่อยๆเสียบตะเกียบลงไปในขวดเหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆเสียบลงไปนะคะนำตะเกียบจับในด้านที่ตัวเองถนัดแล้วเอาตะเกียบเสียบลงไปในขวด ที่เรากรอกข้าวเตรียมไว้ นะคะที่เรากรอกข้าวเตรียมไว้ เด็กๆเสียบเลยนะคะตอนนี้เริ่มสนุกอีกแล้วค่ะ คุณครูจอยเด็กๆคุณครูจะให้เด็กๆดูคุณครูก่อนแล้วครูจอยจะทำการยก จับตะเกียบแล้วยกขึ้น จับตะเกียบแล้วยกขึ้นให้เด็กๆมองที่ครูจอยแล้วบอกสิว่า ขวดไหน ที่ครูจอยยกแล้วลอยขึ้นขวดไหนที่ครูจอยยกแล้วเขาไม่ลอยขึ้นมา เขามีแต่ตะเกียบอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ
1 ถึง 3
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกตื่นเต้น เดี๋ยว ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
หนึ่ง หนึ่ง
เดี๋ยว
สอง
ก่อนลูกศูนย์ก่อนลูกศูนย์
ห
เร็ว
ห
เร็วตื่นเต้นอย่าเพิ่งนะลูกอย่าเพิ่งคุณจะตื่นเต้น 0
ศูนย์
1
สาม
3ยกแล้วนะ
ยก วาง ลงก็ขึ้นเนาะ
ข้าวสารเขามหัศจรรย์จริงๆ
เพราะอะไร
แต่ข้าวเหนียวของคุณจอยเนี่ย
วันนี้
ทำไมไม่ยกขึ้นมาล่ะคะเด็กๆแต่ตอนนี้เด็กๆต้องยกของตัวเองแล้วล่ะค่ะ เก่งมาก นะคะ อย่างขวดแรกของครูจอยเนี่ย ยกไม่ได้เลยครูจอยยกไม่ได้เลยลูก เพราะว่าข้าวเหนียวของครูจอยเนี่ย เทแบบอิสระการไหลของข้าวเหนียวลงไปในขวดไม่ได้ผ่านการเคาะ ที่ก้นเขา เพราะฉะนั้นข้าวเหนียวเขาก็เลยไม่เกาะกัน ภายในขวดเขาก็จะอยู่กันแบบสบายๆพอครูจอยนำตะเกียบใส่ลงไปปุ๊บแล้วครูจอยก็ลองใช้ตะเกียบจับแล้วก็ยกขึ้น ผลปรากฏข้าวเหนียวเขาไม่เกาะขึ้นมามีแต่ตะเกียบอย่างเดียวที่ขึ้นมาพร้อมกับครูจอย เพราะฉะนั้นแล้วแต่การทดลองที่เราทำพร้อมๆกันจากการกรอกแล้วเคาะที่ก้นเบาๆนี่คือความแตกต่าง เด็กๆจะเห็นว่าเมื่อไหร่ที่เด็กๆเทลงไปแล้วเคาะ เคาะแบบนี้นะคะข้าวเขาก็จะถูกเรียงกันแน่นมาก ทีละชั้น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  ทีละชั้นทีละชั้นขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึงปากแก้ว เต็มแก้วแล้วนะเด็กๆก็นำตะเกียบเสียบลงไป เริ่มสังเกตได้ตั้งแต่เสียบตะเกียบเพราะว่าการเสียบตะเกียบจะแน่นขึ้นนั่นหมายความว่าข้าวเขาถูกเรียงกันแบบแน่นมากจากการที่เราเคาะก้นเบาๆ นะคะแต่น้องบางคน เทข้าวลงไปเคาะบ้างเทข้าวลงไปเคาะบ้างเทข้าวลงไปไม่ได้เคาะเทข้าวลงไปเคาะบ้างเป็นที่มาของบางคน จับแล้วสักพักหนึ่งข้าวจะหลุดออกมา ตะเกียบจับขึ้นลอยขึ้นไหมลอยขึ้นแต่สักพักหนึ่งข้าวจะหลุดออกมาก็แสดงว่าเรายังเคาะ บ้างไม่เคาะบ้างนะคะนี่คือความแตกต่างแต่ถ้าเด็กๆอยากจะให้เขามีความแน่นมากๆทุกครั้งที่เทข้าวลงไปจะต้องเคาะทุกครั้ง เคาะ ข้าวก็จะถูกเรียงกัน เกาะกัน เกาะกันเคาะทุกครั้งเกาะอีกเคาะทุกครั้งเกาะอีกทำให้ในขวดเขาหนาแน่นมากคุณครูจอยจะให้เด็กๆนะคะสรุปผลการทดลองโดยการวาดรูปนะคะ ว้าว น้องจินจินเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คุณครูนะคะขอชื่นชมในความสามารถของเด็กๆนะคะความตั้งใจนะคะวันนี้กิจกรรมของเราต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะทุกๆท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณครูไข่มุกคุณครูโบนะคะแล้วก็ขอบคุณเด็กๆทุกๆคนด้วยนะคะที่วันนี้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะพร้อมกับเตรียมอุปกรณ์นะคะช่วยกับคุณพ่อคุณแม่ เสร็จกิจกรรมแล้วจะต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บของด้วยนะคะสวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะขอบคุณที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ